ค่ะ We are Bully Society รุ่น Exotic เพศผู้ค่ะ อายุ หกถึงเก้า เดือน All Color นะคะเคนชิโร่อาเซียอาแจก แล้วก็แชงคูสลงสนามได้เลยค่ะ
ครับแชงคูยังอยู่เหรอครับ
แชงคูสยังอยู่ค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
สู้
งาน
ได้เรียก
สุดใจ
ประกวด
จะได้เรียกให้ถูก
แม่แชงคูส
บูลลี่ We are Bully Society ลพบุรี
อ๋อ เราจะกลับแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับ เราอยู่กันยาวๆก่อน
ตัวแรกลงมาแล้วนะครับอาแจกใช่ไหม
นะคะ
ใช่ไหมโอเคอาแจกนะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไป
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวกลับมาถ่ายทอดสดใหม่นะครับ
อาเซียไหม อาเซียใช่ไหมครับโอเค
ค่ะ
แชงคูดนะครับ เคนจิโร่ครับเคนจิโร่ยังอยู่ไหมครับ
ค่ะเคนชิโร่ยังอยู่ไหมคะ
เคนจิโร่
เคนชิโร่
เคนจิโร่ยังอยู่ไหมครับ
ค่ะ
เจ้าของเคนจิโร่ยังอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ น้องเคนชิโร่อยู่ไหมคะ น้องเคนชิโร่ลงสนามได้แล้วนะคะ รุ่นอายุ หกถึงเก้า เดือน Exotic นะคะเพศผู้
ถ้าเคนจิโร่ไม่พร้อมนะครับ
ค่ะ
เราเริ่มตัดกันได้เลยนะครับเพราะว่าเวลากำลังงวดเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับอาจัก ตัวที่สองอาเซีย และตัวที่สามแชงคูน
ปิ๋ม เมื่อกี้ปิ๋มไปเสียบไม่ดูเลยว่ามันเข้าไม่เข้า
ด้านข้างนะครับ
ไม่เห็นเข้าแล้วแต่ละพี่ก็เลยเปลี่ยนไม่เข้า
ค่ะ
อาเซียนี่อาเซียสมชื่อเลยนะครับ
เงียบกิ๊บพี่ก็เลยเปลี่ยน
โอ้โ
ทางด้านข้างวันนี้
มาแล้ว
ห
เต็มไปหมดเลยครับ
แน่นเลย
เสียน้อยครับเสียน้อย ตัวแรกสีดำอาจักนะครับ
อาเจก
ตัวที่สองอาเซียและตัวสุดท้าย
อาเซีย
แชงครู
เชงเชงคูส
มาร่วมลุ้นกันนะครับ อันนี้เป็น exotic รวมสีนะครับ
ค่ะ รุ่น หกถึงเก้า เดือน นี่ได้ลงสนามเดินแล้วค่ะ เชงคูสเชงคูส
นะครับ ลงมาเดินแล้วนะครับ
อ่า อ่า
โอ้โห เจ๊กับตุ๊กตา และ
และอุ้ย
รางวัลที่สาม
ค่ะ
ได้แก่ แชง
เชงคูส
ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองอยู่ในมือกรรมการแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นการตัดสินกันระหว่างอาแจกและอาเซีย
อาเซีย
นะครับ ได้แก่อาแจกนะครับที่หนึ่งและที่สองอาเซีย
โอ้อาเชคค่ะ
โดยที่สามได้แก่แชงครูนะครับ สลับนิดนึงนะครับอาแจกไปอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค กรรมการยืนระหว่างอาแจกกับอาเซียนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ และในรุ่นถัดไปเตรียมตัวนะคะ Exotic เพศผู้อายุ เก้าถึงสิบสอง เดือนค่ะ โพนี่และอาแจ็คเช่นเคยนะคะ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ และในรุ่นถัดไปค่ะ We are Bully Society รุ่น Exotic เพศผู้ค่ะ อายุ เก้าถึงสิบสอง เดือนโพนี่และอาแจ็คค่ะ
อาแจกยังอยู่นะครับ
อาแจ็คยังอยู่นะคะ
แล้วก็ขอเชิญโคบี้เหรอ
โพนี่ค่ะ
โพนี่โอเค
โพนี่ น้องโพนี่
โพนี่นะครับ
แล้วมาแล้ว โพนี่ไหมคะอ่า
โพนี่นะครับ
เดี๋ยวกลับเข้ามาไลฟ์สดใหม่นะครับ
เพศผู้ exotic นะครับ
ค่ะ สองสองตัวค่ะ เริ่มที่น้องโพนี่